วันนี้เพ่นไก่น้อยก็สิซอยกันตัดอันต้นข่อยออกจ้า หลายปีแล้วต้นข่อยต้นนี้จะเอาออกแล้ว พอดีเฮาสิได้มีโครงการสิเฮ็ดฮั้ว กั้นฮั้วค่ะ แล้วก็กกบักข่อย กกต้นค้อ สิได้เอาออกหมดจ้า เลื่อยซอยกันเอา ห้าต้น มันเกิดห้าต้น ต้นน้อยๆ บ่ได้ตัดออก บัดนี้ก็พอใหญ่แล้วมาตัดออก มันก็สิตัดยากแน่ ต้นข่อยมันก็สิเหนียวเหนียว ซอยกันเฮ็ดมื้อนี้กะว่าใส่มันแล้วต้นนี้ มาเลื่อยต่อบ่บัดนี้ นี่คือบ่เพิ่มให้ข่อยบ่ ฮะ บ่เพิ่มข่อยเข้าไปบ่เป็นได้ทาง จะขาดออกบ่ เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มันคากันกับตัวนั้นซะแล้วเนี่ย มันคากันกับงาตัวนั้น
ตัดต้นกลางไงน่ะ
บ่ ตัดต้นนอก ตัดต้นนอกแล้วค่อยขยับเข้าไปต้นในเอา สิออกแล้วน่ะ สิได้ตัดงาตรงนี้ งานี่ออกก่อนนี่ เพราะว่าย่านมันไปถืกอันยางน้อยเขาเจ้า เออ
ไปนั่งอยู่หั่นน่ะก็นั่งแย่แจ๊ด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 
แต่ว่ามันก็งาใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ
ไงมันก็เขาดีดอกไม้คอยมันยากดอก
ไปเลย มันคงอยู่ ก็บ่สูงปานใดดอก ประมาณนั้น เออ งาข่อยมันหมั่นคือหยังนี่ดอก มื้อนี้บ่ได้อัน ไปทางใด พัฒนาเฮือนก่อนจ้ามื้อนี้ เอาต้นไม้ออก เฮาสิได้เฮ็ดฮั้วนี่ ต้นนี้เฮาก็ได้ม้างออกหมดแล้ว นี่ ม้างฮั้วออก ไม้กองซึมกึมอยู่
อันนี้มันใหญ่ มันอ้วนโพดเนาะ
อ้วนมันก็เข้าอยู่เด้ล่ะ
อ้วนมันเข้าง่ายเด้
เข้าง่ายเด้ ไม้ข่อยอะ เสียแม่โลด บ่เสีย
เออ มันเอ็นแล้วล่ะ เอ็นแล้ว
ไปเรื่อยๆ ปาดท้องมันก่อน
ปาดท้องก็เรียกเขาเรียกเขาได้ด้วยนี่
มันขึ้นเหมือนตัวน้อยน่ะ
เออ
นั่นน่ะพ่อ อ๋อ
คือหลังแกะ
ขึ้นแล้ว
เอ้ย คือลัน มันไปทางไหนต้นไหน มันคือสิลัน มันคือบ่มีปลาย เนาะ
ตัวเดียวว่า
ตัดออกให้เด้อ ตัดออกหัวที่หัวไม้ให้
ตัวนี้มันเอ็นของตัวใดนี่
เป็นละ
มันลั่นเฮ็ดหยัง
นี่แล้ว ขวัญซาเบา
มันต้องเลียตรงนี้นะ มันละหนีบกันเนาะ หนีบกันพันกันกลับไปกลับมาอยู่ต้นข่อยก็ได้ นี่เขาว่าตั้งงานนี่ออกได้นี่เขาก็เอาเลื่อยนี่ตัดต้นกลางขาดลงเลยคราวเดียวก็เสร็จ
แล้วก็ง่ายค่ะ
เอาแต่ฟันตรงนี้ออกได้เพราะจะได้เลื่อยต้นนั้นนะ คันเฮาจ้างเขาก็200 300พุ่นเนาะ เอาขอสิหั่นเข้าไปนี่
มันจะอินไปทางไหนเพ่น
เริ่มเอียนแล้ว
ฮะมันจะอินทางตัวว่ามันจะไปด้านพ่อ
ไปทางพุ่นลูก
อ๋อ
อ่ะโอ้ยมันสิบันไปทางเจ้าได้น้อย นั่นน่ะ
มันจะวนทางใส
มันนานแล้วเดี๋ยว
ไปทางนี้
เดี๋ยวออกมาเขาเจ้า
ออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อออกแล้วพ่อถือขวาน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 
เอาดึงออกก่อนหน่อยอะไร
ยางขึ้นบ่
บ่ฮอดดอก
มันบ่ฮอดดอก
มาเดี๋ยวอีกมาละตัวนี้บ้านขาดบ้านล้มลงนี่ตัวนี้ยังหลายอยู่เพราะพ่อมันสิดีดอันนี้ละ
เออเอามันสิขีด เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอาเลย ลงลงเลย
เอาเลยต้นนี้ เดี๋ยวขวดมาสับอ้วน เอาเนี่ยมาลูก
มาเลียเลย เลียเลย
เลียบ่ได้ มันสิหนีบลงนี่ไหม จะสิเอาไปดึงมาทางไหนดูนี่
มา
เอาขวดมาสับนี่ จักกิโลนี่ก็ขาดตัวนี้
ใกล้สำเร็จแล้วจ้า โอ้ย ตัวสิตัดขาด ต้นข่อยน่ะมันสิเหนียวแฮงเนาะ ใกล้สำเร็จแล้ว ขาดลงแล้ว เหลืออยู่ง่าเดียวน้อยเดียวนี่ วันนี้เขาก็จะคอยเอางา คอยเอาไปถิ่มเอาตัวบัดนี้เนาะ ตัดออกมันขาดเลย โอ้ โอ้ โอ้
อยู่ลงแกบแล้ว
เออ ตัดให้มันลงแกบเลย
มันขาดแล้วบ่ลง
บ่ ย่านมันอันทับนั่นเด้ เฮาต้องดึงออกมาทางพี้ ย่านแบบคนย่างมาไกลน่ะ เจ้าซุกมาทางพี้เลย เออ เออ นั่น ซุกมาอีก เออ สำเร็จ โอ้ สำเร็จแล้ว ต้นข่อย มื้อนี้ก็ค่อยสิได้ตัดอันนี้ลงเทื่อละน้อย หั่นออกไป เออ อันนี้เฮาก็ไว้ถ่านี่เนาะ ไว้ถ่าดังไฟ เฮ็ดฟืน
ไปก่อน ตัดก่อน
เสร็จแล้วจ้า เพ็ญไก่น้อยก็ตัดต้นข่อยซอยกัน ข่อยเสร็จแล้ว โอ้ย งานหนักงานหินอย่างคักเลยจ้ามื้อนี้ จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ